มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ครับ สวัสดีครับ ผมสิบเอกณรงค์กรเจริญพิธีกรในรายการนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมากันที่นะครับวัดเซนต์ปอนอีกครั้งนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ครับเรามากันที่โรงเรียนสันติภาพนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนระดับนะฮะอนุบาลจนถึงประถมหกนะครับ ก็หลังจาก ที่เราได้อบรมนะครับ การใช้ความรุนแรงนะครับ ในสถานศึกษาไปในครั้งนั้นที่โรงเรียนเบญจมราชนครินทร์สองนะครับ ครั้งนี้นะครับทางอบตนะครับ บางตีนเป็ดนะครับ ได้ ให้เรานะครับ มาทบทวนความรู้นะครับ แล้วก็มาซักซ้อมแผนเผชิญเหตุกันอีกครั้งนะครับ ของโรงเรียนนี้นะครับโรงเรียนสันติภาพนะครับ ก็เราจะไปดูนะครับ เหตุการณ์ก็วันนี้จะมีการอบรมนะครับ ทบทวนและจำลองเหตุการณ์ยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับ ก็ เรามีการ ประชุมนะครับวางแผนนะครับการทำงานการซักซ้อมนะครับในวันนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราประชุมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าการจำลองสถานการณ์วันนี้นะครับและการรับมือของทางโรงเรียนสันติภาพเนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเชิญไปชมกันเลยครับ เอาละครับ เอ่อ ตอนนี้ก็เป็นการจำลองสถานการณ์นะครับเหตุการณ์นะครับก็คือมีคนร้ายในบุกเข้ามานะครับในโรงเรียนสันติภาพนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับตอนนี้ คนร้ายบุกมาแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องจำลองเสียงนะฮะ นะครับ อันนี้ก็คือทางโรงเรียนก็ได้กดออดนะฮะได้กดออดให้มีเตือนเด็กๆนะครับให้คอยเฝ้าระวัง ตอนนี้นะครับก็โจรได้ทำร้ายเด็กนะฮะ ตอนนี้ก็ได้ทำร้ายเด็กแล้ว นะครับ ต่อไปตามที่จะซ้อมไว้แผนก็คือให้โจรนั้นขึ้นไปชั้น สามนะฮะไปดูชั้นสามก่อน จำลองสถานการณ์นะครับตอนนี้คือ ตอนนี้ ทางคุณครูได้ครับเอาเด็กออกออกไปซ่อนนะฮะเอาไปหลบอยู่นะฮะ ก็คือ พอเมื่อผู้ก่อการร้ายเนี่ยเคาะดูแล้วว่าไม่เจอเด็กเนี่ย ก็ไล่หาไปเรื่อยๆนะฮะ ที่จะทำร้ายร่างกาย ต่อไปที่ซ้อมไว้คือจะไปชั้นสอง เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ตอนนี้เหมือนผู้ก่อการร้ายได้ได้รู้แล้วแหละว่าในห้องมีเด็ก ตอนนี้ก็เด็กๆได้วิ่งแล้วนะ ตอนนี้มาดูครับตอนนี้โดนรวบได้แล้ว ตอนนี้ก็โดนรวบไปแล้วนะฮะไอ้ดู ครับก็เดี๋ยวจุดสุดท้ายนะฮะหลังจากที่เราได้เคยอบรมกันก็คือ จะมาสำรวจนะครับการ ว่ามี ใครได้รับบาดเจ็บแล้วก็จะมีการปฐมพยาบาลนะครับ ครับ แล้วมาดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดนะครับ จุด จุดที่ อะไรฮะหลังจากที่สำรวจความเสียหายทุกอย่างแล้วแล้วก็ จะมาดูว่ามีใครได้รับบาดเจ็บอันนี้ก็เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะฮะของโรงเรียนนะฮะ ส่วนต่อไปก็จะเป็น ที่ได้ซ้อมไว้ที่เคยได้อบรมและซ้อมเนี่ย ก็จะเป็นทางโรงเรียนเนี่ย เจ้าของพื้นที่เนี่ยอาจจะต้องโทรนะฮะแจ้งเจ้าที่ตำรวจแล้วก็แจ้งทางโรงพยาบาลมานะฮะเพื่อให้มาทำการปฐมพยาบาลในขั้นต่อๆไปถ้าเกิดมีใครที่เจ็บหนักกว่านี้นะฮะ เอ้า มาดูน้องเขาคนนี้เป็นไรครับเนี่ยอันนี้โดนอะไรมา
หัวแตก
หัวแตก หัวแตกไปไปโดนตอนไหนเนี่ย
ลื่นล้มตรงนั้น
ลื่นล้มตรงนี้ลื่นล้มเพราะอะไรเพราะหนีโจร
ไม่ใช่
อ๋อนี่คือการต่อสู้กับโจรเอ้า น้องนี่เจ็บแขนทำอะไรมาครับเนี่ย
อันนี้โจรผลักล้มแขนกระแทกกับ หินครับเลยเลือดออก
โอ้โห โอ้โห กล้องมาดูใกล้ๆดูดูน้องเขาเนี่ย โอ้เจ็บมืออันนี้ทำหน้าทำหน้าเศร้าเลย
ตรงนี้แขน
โอ้เจ็บมือ ที่โดนหัวอีกแล้ว อืม ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของน้องๆที่ได้รับบาดเจ็บนะฮะจากการจำลองสถานการณ์แล้วก็ได้มีการปฐมพยาบาลนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของทางโรงพยาบาลก็จะมารับไปนะครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะซิสเตอร์เพชรรัตน์สุขสำราญนะคะเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนสันติภาพค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับหลังจาก ที่เราได้จำลองสถานการณ์และเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ
เออจริงๆแล้วก็รู้สึกมีความยินดีนะที่ทางหน่วยงานให้อบตเนาะที่เชิญหน่วยงานทางทหารแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ตรงนี้แล้วก็มาฝึก
ครับ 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 ครับ
กับเด็กๆของเราก็รู้สึกว่าเออเด็กๆเขาจะได้เต็มตัวเวลาถ้าเกิดเหตุเหตุร้ายขึ้นมาเนาะว่าเขาจะต้องจัดการตัวเองอย่างไรเพื่อให้ปลอดภัยที่สุดนะคะรวมทั้งคุณครูแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะก็รู้สึกตอนแรกก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มีเหตุการณ์ซักซ้อมแบบนี้ที่ตัวเองมีประสบการณ์ค่ะ
ครับ อ๋อครับ
ค่ะค่ะ
แต่ก็ ก็อาจจะคุมยากนิดนึงด้วยที่ว่าเป็นเด็กเล็กถูกไหมครับ
อ๋อใช่ใช่
เพราะว่า ทอเห็นไหมฮะอย่างอย่างขนาดขนาดนี้แค่ซักซ้อมเด็กเล็กยังร้องไห้เลย
อืมใช่ค่ะใช่
ผมว่าถ้าเป็นสถานการณ์จริงอาจจะยากกว่านี้นิดนึงนะฮะ เพราะว่า อย่างที่ผมได้คุยกับ ทางอบตว่ามันมันเป็นโรงเรียนเล็กถูกไหมฮะ เราจะคุมยากนิดนึงเพราะว่า พอเป็นเด็กเล็กเขาเจอสถานการณ์กลายว่าเขากรีดเขาร้อง
อืมค่ะ
ถูกไหมฮะทำให้ผู้ก่อการร้ายกำหนดจุดให้เขาว่าได้เห็นได้ถูกไหมครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการซักซ้อมในสถานที่ของโรงเรียนครั้งแรกถูกไหมครับ
ค่ะใช่
ก็เดี๋ยวต่อไปก็คงมีการซักซ้อมเรื่อยๆ
ค่ะ
อาจจะอาจจะแน่นกว่านี้
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็อาจจะเด็กๆได้จะได้เตรียมตัวเนาะแล้วก็จะได้เออเวลาเกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นจริงๆเนี่ยมันอาจจะเขาอาจจะนิ่งขึ้นจากการซักซ้อมที่มันผ่านประสบการณ์เข้ามาด้วยค่ะก็คิดว่าแบบนั้นค่ะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะค่ะ
ก็แชร์ประสบการณ์ดีๆนะครับ ในการซักซ้อมครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ผมก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะค่ะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
ครับ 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 สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงเอ่อเป็นยังไงบ้างครับ กับการที่ได้มีการซักซ้อมการเผชิญเหตุครั้งนี้ครับ
ก็ได้เห็นภาพแล้วก็รู้สึกว่าสมจริงนะผมว่าสมจริงอยู่แต่ว่าก็
ฮะ
อยากจะเพิ่มเติมตรงที่ว่านักเรียนนะครับนักเรียนนะระหว่างที่เจอผู้ร้ายจริงๆเนี่ยเขาจะปฏิบัติตัวไม่ถูก
ครับ ครับ อ๋อใช่ครับ
นะครับปฏิบัติตัวไม่ถูก
เพราะเป็นเด็กเล็กด้วยถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ควรที่จะมีอ่าผู้นำนะ
ครับ
ว่า เวลาเขาจะหลบหนีเนี่ยเขาจะไปที่ไหน
ครับ ครับ
บางคนยังสับสนอยู่วิ่งไม่รู้จะไปห้องไหนืโรงอาหารหรือว่าห้องอะไร
อ ม ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเราต้องเพิ่มเพิ่มแผนตรงนี้เข้าไปหน่อยครับ
ครับ อืม
อันนี้ก็ และอีกอันหนึ่งอ่าสำหรับ อ่าผู้ร้ายเนี่ย
ครับ
ผู้ร้ายเนี่ยนะ มันมีอาวุธ
ครับ
นะผมมีปืนด้วย
ครับ
ก็จะเอาแนะนำว่า ผู้ที่จะมา ระงับเหตุหรือว่ามา จับผู้ร้ายเนี่ย
ครับ
นะ ควรที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ดีไหม
ครับ
หรือว่า เป็นผู้ใหญ่ดีไหมไม่ควรที่จะเอาเด็กที่
ครับ
เล็กๆนะมามามาระงับเหตุตรงนี้นะตรงนี้ครับใช่ครับ
ครับ อ๋อครับเพราะด้วยกำลังและอาวุธไม่มีถูกไหมครับ
ครับ ทีนี้ ควรที่จะรู้แล้วว่าเขาเข้ามาตั้งแต่หน้าประตูใช่ไหมมีโรงเรียนเราก็มีรปภอยู่ใช่ไหมรปภอยู่ช่วงที่เขาบุกเข้ามาเนี่ยเรารู้แล้วเราก็แจ้งเลย
ครับ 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 ครับ
แล้วก็เวลาเขาไปปฏิบัติการเนี่ยเขาไปถึงข้างบนใช่ไหม
ครับ
ทุกห้องเลยแต่ละห้อง ช่วงเวลาเนี่ยเรามีเวลาที่จะเตรียมการที่จะ
อืมครับ
ระงับเหตุได้อยู่ครับประมาณนั้นครับ
ครับ อ๋อครับครับผม
<laughs>
ครับก็ถือว่าเป็นการเสริมข้อมูลนะครับจากทางพี่กรมนนะครับ
ครับ
ก็เป็น แนวการเสริมที่ดีนะครับในทางยุทธวิธีนะครับยังไงผมขอขอบคุณมากครับสำหรับการเสนอความคิดนะครับครับผมครับ
ครับครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ ขออนุญาตคุณพี่ทั้งสองท่านแนะนำตัวนิดนึงครับ
เอ่อผมเอ่อสันติคุณพวกผลผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าอบตเบญเป็ดครับ
ครับแล้วคุณพี่ครับ
ครับสารัตน์สมมาตรสอบต หมู่เก้าครับ
ครับ ก็ผมอยากถามคุณพี่ก่อนละกันว่ารู้สึกยังไงครับกับการที่มีกิจกรรมในครั้งนี้ครับที่การซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ
ครับก็จะได้ทางโรงเรียนจะได้เตรียมพร้อมนะครับในการซ้อมครั้งนี้เวลามีเหตุจริงๆจะได้เอ่อมีความพร้อมในการรับมือสถานการณ์
ในครั้งนี้ครับ ครับ อืมครับ
จะเกิดขึ้นนะครับ
ครับอ๋อแล้วคุณพี่เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อเมื่อเราเราก็ต้องอันนี้อยู่แล้วถือว่าในเขตพื้นที่เราถูกไหมฮะ
ครับผม ครับครับ ครับ
เราก็ต้องมา เมื่อมันเกิดเหตุคุณพี่ก็ต้องดูแล้วก็ต้อง
อ่า
คอยระวังลูกบ้านด้วยถูกไหมฮะเพราะมันเป็น
ใช่ครับเพราะมันเขตความรับผิดชอบของเรา
ในชุมชน
ครับ
ครับผมแล้วคุณพี่ล่ะครับ
ครับเป็นการซ้อมแผนที่ดีครับ
ครับ
เป็นเหตุการณ์ ที่ไม่คาดฝันอาจจะเกิดขึ้นได้
ครับ ฮะ ถึงแม้อาจอาจจะดูเบาบางไปนิด แต่ ก็อย่างน้อยให้เรารู้ขั้นตอนถูกไหมครับ
เป็นการ ครับเป็นการรับมือ
ครับ
อย่างถูกต้อง
ครับ อืมก็ยังไงก็ผมขอขอบคุณมากครับสำหรับที่มาร่วมกันซักซ้อมในครั้งนี้ครับเพื่อวางแผนในอนาคตเผื่อได้ต่อยอดอีกว่าจะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์ขึ้นจริงๆ
ครับ
นะครับผมขอบคุณพี่ทั้งสองครับ
ครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับการที่เราได้มาซักซ้อมมาครั้งนี้หลังจากที่เราอบรมกันที่โรงเรียนเบญสอง
ครับก็หลังจากที่เราอบรมที่เป็นสองเนาะเป็นโครงการ จัดทำแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฝ่ายพลเรือนนะครับก็
ครับ ครับ
มีตัวแทนของโรงเรียนเข้าไปคล้ายๆเป็นครูครูกอนะครับแล้วก็เอาความรู้ที่ได้มาต่อยอดให้กับครูในโรงเรียนนะครับแล้วก็มาจัดทำแผนของ
ครับ ครับ ครับ
โรงเรียนเองนะครับวันนี้ก็โรงเรียนก็เชิญทางเรานะครับเข้ามา
ครับ ครับ
ช่วยดูความสมบูรณ์นะครับของแผนเขาเพื่อจะไปปรับให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับก็
ครับ อืม
หน่วยงานเราในฐานะที่เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับมีหน้าที่ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับภัยที่เกิดจากมนุษย์เนี่ยถือว่าเป็นภัยอย่างหนึ่งนะครับตามตามการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ครับ
นะครับเราก็มีความยินดีแล้วก็เต็มใจอย่างยิ่งนะครับที่โรงเรียนในพื้นที่เรานำสิ่งที่เราอบรมมาต่อยอดนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะได้เวลาเกิดเหตุจริงนะครับก็จะได้
ครับ
เรียกว่าไม่ถูกระหุ
ครับ
นะครับก็จะได้พาเด็กนะครับหนี นะครับตามแผนได้อย่างสมบูรณ์นะครับเด็กก็ไม่สูญเสียด้วยนะครับก็ของเราก็มีประมาณนี้นะครับที่เรา
ครับ ครับ
ทำไว้
ครับ
นะครับ
โครงการดีๆอย่างนี้เดี๋ยวต้องมีร่วมกันอีกแน่ครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ ครับ
รู้สึกไงบ้างวันนี้วันนี้วันนี้มาซ้อมเป็นไงบ้าง
ตกใจ
ตกใจตกใจเลยแล้วเราอ่ะ
สนุกครับ
อันนี้อันนี้เราเล่นรับตำแหน่งอะไรกันเนี่ยรับบทเป็นอะไรกัน
ต่อยโจร
โอ้ยต่อยโจรอ๋อนี่คนต่อยโจรนะฮะขอบคุณมากครับหนูๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ ก็ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมในการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุรับความรุนแรงนะครับ กับเด็กนักเรียนนะครับ วันนี้นะครับ การทำงานเนี่ยอาจจะยากนิดนึงเนื่องจากว่าโรงเรียนนี้เป็น โรงเรียนเด็กเล็กนะครับแค่อนุบาล จนถึงประถมหกเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดมีการการซักซ้อมบ่อยๆอย่างนี้นะครับก็อาจจะทำให้เด็กนั้นนิ่งขึ้นและรู้วิธีการปฏิบัติมากขึ้นนะครับก็คงจะได้ ความรู้นะฮะมากกว่านี้นะครับและการรับมือที่ดีสำหรับโรงเรียนสันติภาพนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็สิบเอ็ดณรงค์กรต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับทุกสื่อช่องทางโซเชียลนะครับ ของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับและนะครับเบอร์หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะครับสายตรงนะครับโทรเข้าโรงเรียนจิตอาสานะครับสำหรับวันนี้กับผมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ